เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ โรงเรียนสมุทรสาครบูรณะได้จัดนิทรรศการวิชาการ สคณ วิชาการ หกสิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายอาคมสารศิลปิน ศึกษาธิการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธาน พร้อมด้วยดร.อนบชุ่มเพ็งพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสมุทรสาครบูรณะ แขกผู้มีเกียรติ คณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆในสมุทรสาคร และต่างจังหวัดเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งโดยก่อนที่จะมีการเปิดงานอย่างเป็นทางการนั้นนะคะ ได้เริ่มต้นจากการแสดงของนักเรียนในหลากหลายชุด ที่นำเอาวัฒนธรรมของญี่ปุ่น จีน ไทย มาสร้างสรรค์ออกมาเป็นการแสดงที่น่าสนใจ โดยเป็นความตั้งใจของนักเรียนและครูของกลุ่มสาระการเรียนรู้กลุ่มต่างๆ และชมรม To be Number One ที่ช่วยกันสร้างผลงานขึ้นมา จากนั้นจึงเป็นการเปิดงานอย่างตื่นตาตื่นใจ เสร็จแล้วทางคณะแขกผู้มีเกียรติและนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ จึงได้เข้าร่วมกิจกรรมตามบูธกิจกรรมต่างๆ ที่แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ได้คิดกิจกรรมขึ้นมา ให้น้องๆได้ร่วมเล่นกันอย่างสนุกสนาน อีกทั้งยังมีการประกวดความสามารถ เช่น crossword วาดภาพระบายสี ซูโดกุ ประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง อีสปอร์ต เตะลูกขนไก่จีน ตอบปัญหาวัฒนธรรมญี่ปุ่นเป็นต้น ส่วนซุ้มกิจกรรมนั้นต้องบอกว่าเยอะแบบอลังการค่ะ ด้วยความสนใจจากน้องๆได้อย่างล้นหลามมากทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการของกลุ่มสาระการเรียนรู้ นิทรรศการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและวิชา ไอ เอส โรงเรียนมาตรฐานสากล กิจกรรมตลาดนัดภูมิปัญญาไทยสู่สากล การออกร้านจำหน่ายอาหาร และของที่ระลึกจากนักเรียน และเกมมหาสนุกที่สอดแทรกความรู้อีกมากมายสำหรับกิจกรรมวิชาการ สคณ วิชาการ หกสิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จัดขึ้นนี้ เพื่อให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพผ่านกิจกรรมในรูปแบบที่หลากหลาย การประชาสัมพันธ์เผยแพร่งานจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียนและครู โรงเรียนสมุทรสาครบูรณะ ให้เป็นที่รู้จักกว้างขวางยิ่งขึ้นค่ะ สนับสนุนโดย ซี เค View ท้าพิสูจน์ บ้านสวยทำเลดีราคาถูก เข้าชมโครงการ ซี เค View Group ทุกสาขา